ครับวันนี้รายงานพิเศษสันติสุขที่ปลายด้ามขวานจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับทหารชุดดำที่เสียสละตนเองนะครับเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยปลายด้ามขวานจนได้รับชื่อว่าเป็นทหารกล้าบนเทือกเขาบูโดนะครับติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ใน3ทหารสานสังคมครับ
สุขนั้นยังไม่สิ้นหากทวินหา จะมาเอง
เพื่อนตายชายชาญทหารกล้า แดนไกล
เพื่อนตาย ชายชาญ ทหารกล้า แดนไกล เนื้อร้องของบทเพลงเพื่อแผ่นดินไทย คือคำจำกัดความของทหารพรานป่าภูเขา ที่ขณะนี้กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่บนเทือกเขาบูโด สัญลักษณ์แห่งการต่อสู้อันยาวนาน ระหว่างกลุ่มก่อเหตุรุนแรงหรือกลุ่ม RKK ของขบวนการ BRN กับเจ้าหน้าที่รัฐ ภารกิจที่ทหารชุดดำต้องปฏิบัติคือ การลาดตระเวนสำรวจพิสูจน์ทราบพื้นที่ ติดตามปิดล้อมกลุ่มก่อเหตุที่หลบซ่อน และทำลายแหล่งที่พัก การออกปฏิบัติงานในแต่ละครั้ง ยาวนาน 7-8 วัน เดินเท้ากับสหายร่วมรบ อาศัยกินนอนในป่าเขา ถึงแม้จะมีเหนื่อยและท้อบ้าง แต่พวกเขาก็ไม่เคยถอย
ฐานพรานป่าภูเขาเนี่ยจะประกอบไปด้วยลูกผู้ชายไทยที่เสียสละ แล้วก็อาสาเข้ามาเป็นทหารทั้งที่เขามีโอกาสที่จะไปประกอบอาชีพอื่น อย่างอีกเยอะ แต่ภาระของ ลูกผู้ชายที่เขาเห็นอยู่ว่าสถานการณ์ของประเทศมันเป็นอย่างนี้ต้องการ คนที่กล้าหาญต้องการคนที่เสียสละ เขาก็ก้าวเข้ามาเป็นทหารพราน แล้วก็ภารกิจที่ยากลำบากในพื้นที่ป่าภูเขานั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ย่นย่อแล้วก็เข้ามาอยู่อย่างโดดเดี่ยว แล้วก็เข้าปฏิบัติการต่อข้าศึก ในทุกพื้นที่ ตรงนี้เองเนี่ยฐานพรานป่าภูเขาจึงเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะทำให้สถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ดีขึ้นครับ
การทำงานในฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ 4109 ก็ไม่เคยหยุดนิ่ง มีการนั่งเฝ้ายามตรวจตราสิ่งผิดปกติ และประชุมสั่งการการปฏิบัติงานเกือบจะตลอดเวลา หากมีช่วงเวลาพักบ้าง ก็จะได้อาศัยช่วงเวลานั้น ติดต่อหาครอบครัวอันเป็นที่รัก สอบถามสารทุกข์สุขดิบเพื่อคลายความเป็นห่วงและความคิดถึง อาสาสมัครทหารพรานเสกศักดิ์สมสิงห์ สังกัดกรมทหารพรานที่ 41 ภูมิลำเนาอยู่จังหวัดศรีสะเกษได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติภารกิจบนเทือกเขาบูโด บอกกับทีมงานว่า ตนเองอาสาลงมาทำงานในพื้นที่ เพราะต้องการเห็นประเทศไทยสงบสุข ถึงแม้จะต้องห่างครอบครัวอันเป็นที่รัก ก็ขอให้เชื่อมั่นว่า ตนจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด และไม่ต้องเป็นห่วง เพราะนี่คือเส้นทางชีวิตที่เขาได้เลือกแล้ว
ไม่อยากเห็นแผ่นดินถูกแบ่งแยกด้วยน้ำมือของคนไทยครับ ด้วยกันครับ ถึงจะลำบากอย่างไรขอให้ทางบ้านสบายและมีความสุขก็พอ
สานใจสู่สัน
ดินแดนด้ามขวานต้องเป็นขวานที่ไม่มีรอยบิ่น
มาร่วมสานใจ สู่สัน
และทหารหาญชุดดำก็พร้อมที่จะเสียสละแม้กระทั่งชีวิตของตนเอง
จงร่วมสานใจ
เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยปลายด้ามขวานแห่งนี้ให้เป็นแผ่นดินทองของประชาชนทุกคน
สู่ เจริญนำความลมเย็น
ในวันนี้เราจึงได้เห็นความกล้าหาญอดทนเสียสละ
สู่ภาคใต้
แต่นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของทหารพรานป่าภูเขา
ไม่แบ่งเชื้อชาติศาสนาภาษา
ที่ในขณะนี้กำลังแขวนชีวิตของตนเองบนเทือกเขาแห่งการสู้รบในตำนาน ขอให้ทุกคนร่วมส่งกำลังใจให้ทหารพรานป่าภูเขาพิทักษ์บูโด
ต้องร่วมสานใจ
เพราะกำลังใจคือสิ่งสำคัญที่พวกเขาต้องการ
สู่สันติ ประชาชนจะอยู่ดีกินดี
ทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ารายงาน
สานใจสู่สันติ
ขอบคุณทีมข่าวและทหารผู้กล้าทุกนายด้วยนะครับเอาละครับ